ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
หลับฝันดี นอนตื่นขึ้นมาให้ฝันถึงเลขเด้อเลขตัวดีกับ อี พี สี่สิบสอง
ทะเบียน
อี พี เอามือเลขของตัวนี้
ทะเบียนรถยังค่ะอันทะเบียนรถไหมยังก่อนค่ะ
ทะเบียนรถไม่จำบ่ได้มันอยู่
ศูนย์
ศูนย์หกเจ็ดแปดทะเบียนรถยนต์คันใหม่ศูนย์หกเจ็ดแปดป้ายแดงนะครับผม
อันนั้นอันทะเบียนรถมาต่ำเลยค่ะอันเล็กหน่อยมาต่ำเลยค่ะ
เด็กยังมาตัดห้องอย่างเนอะสี่เจ็ดยังบอกนะสอง
เจ็ดสี่สองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่หลายตู่แท้
เอา รายการนี่อย่าง
นะครับขอบคุณบัตรทุกใบด้วยนะครับฉลองครบรอบหนึ่งปีโตเกียวมิวสิกในกลุ่มปิดสมาชิก หนึ่งหมื่นสองพัน คนครับ และเจอกันใหม่ อี พี สี่สิบสา
แล้วเจอกันค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ม ขอบคุณบ้านฮักทุกฝ่ายบ้านฮักนักร้องทุกคนขอบคุณบ้านฮักแดนเซอร์ขอบคุณเบื้องหลังทุกฝ่ายทุกทีมขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับขอบคุณพี่หนุ่มด้วย ขอบคุณพี่อาร์มควบคุมเครื่องเสียง ขอบคุณพี่อาร์มควบคุมไฟ ขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีเทมโปแบก และขอบคุณพี่กับขอบคุณผู้กำกับพี่มาเดียว
เอาละค่ะ
อ่าเรามาถ่ายรูปรวมกันนะ